โลกมีเรื่องราวเรียงราย เก็บงำความหมายซ่อนอยู่ ไม่ออกไปค้น ไม่ออกไปดูยิ่งไม่รู้ใหญ่ หากคนมันเคยรู้จัก หากมองหน้าไม่รู้ใจ หากสิ่งที่เห็นไม่เป็นอย่างคิดมากมาย ก็เลยต้องหา ทาง ตามไปเจอไปดู คุยกันให้รู้ให้ลึกกว่าที่เห็น อยากเย็นจึงยอมดิ้นรนคนคนคน
ท่านผู้ชมครับ คนค้นคนสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้ทราบถึงที่มาของการที่ผู้หญิงบ้านนอกสองคนได้กลายเป็นผู้หญิงไม่ดีตามมาตรฐานของสังคมทั่วไปที่ให้ค่านะครับ สัปดาห์นี้เราจะมาค้นกันต่อว่าในระยะเวลาสองเดือนกว่าๆนั้นชีวิตพวกเธอเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร
โลกมีเรื่องราวเรียงราย
และจุดหมายปลายทางของชีวิตพวกเธอนั้นเหมือนหรือว่าแตกต่างไปจากชีวิตคนดีๆอย่างเราๆท่านๆอย่างไรเชิญครับ
ในการมีชีวิต ทุกคนย่อมหวังที่จะมีความหวัง โปรดอย่าได้เย้ยหยันหรือว่าสมเพชเวทนา ถ้าจะบอกว่าความหวังที่สาวบาเบียทุกคนรอคอย ก็คือฝรั่ง หรือว่าชาวต่างชาติสักคนที่จริงใจ ซึ่งบังเอิญพลัดหลงเข้ามา เพราะนั่น ดูเหมือนจะเป็นทางลัดไปสู่วิถีชีวิตที่ดีกว่าทางเดียว ที่พวกเธอพอจะหวังได้ แต่นั่นแหละ จะมีสักกี่คน ที่ฝันจะเป็นซินเดอเรลล่า แล้วฝันนั้นเป็นจริงเหมือนกับสมัย ไหมเลิกทำงานบาร์ที่พัทยาแล้วก็มาทำ บาร์ของตัวเองที่นี่ได้ยังไง
เพราะว่าตอนนั้นก็ ก็มีความคิดอยู่ว่า ถ้าเกิด มีทุนสักก้อนหนึ่งก็อยากจะเลิกอยู่แล้วอะเพราะว่าทำมาก็เป็นปีแล้วก็คิดอยากจะเลิกก็เพราะมันเบื่อ
คือขณะที่ทำงานอยู่ที่พัทยาเนี่ยในใจนี่ก็คือ
อยากจะเลิกค่ะ
อืม
อยากจะเลิกเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันทรมานที่เราคิดถึงลูกแล้วกลับไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วก็เงินด้วยไม่มีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ก็เลิกไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีโอกาสโอกาสมันไม่ช่วยเราอะจนกระทั่งมาวันหนึ่งมาเจอฝรั่งอะค่ะ
อืม
ชาวฮอลแลนด์อะเขาก็เลยให้ให้ทุนมา ก็
เยอะไหม
ให้มาเงินเลยคะ
อืม
ก็ให้มาประมาณแสนแสนกว่าบาทนะคะหลังจากใช้หนี้ธนาคารให้แม่แล้วครึ่งหนึ่งก็เหลืออีกประมาณครึ่งหนึ่งก็คือสักประมาณห้าห้าหมื่นหกหมื่นนะคะเหลือไว้ในธนาคารน่ะก็เลยเอาเงินอันนั้นน่ะมาเปิดร้านหมด
อืม ถึงแม้ว่าจะไม่โชคดีเท่ากับสมัยผู้เป็นน้องสาว แต่ว่ารัศมีก็มีความหวังอยู่ลึกๆเหมือนกัน ผู้ชายในรูปนี้คือแพทริก แฟนชาวต่างชาติของรัศมี ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้รูปหล่อแล้วก็ร่ำรวยเหมือนกับเจ้าชาย แต่เธอก็แอบหวังอยู่ลึกๆว่าสักวันหนึ่ง คงจะได้มีโอกาสใช้ชีวิตร่วมกัน เยี่ยงสามีภรรยาทั่วๆไป เขารู้ใช่ไหมว่าเราเอ่อเป็นใครเคยทำงานอะไรมายังไง
รู้ค่ะ รู้ เพราะว่าไปเจอกันที่พัทยา
เคยไปที่บ้านเขาหรือยังที่ฝรั่งเศส
ไปแล้วค่ะ ไปอยู่มา สาม เดือน พ่อแม่เขาก็ดีมาก
ก็สัญญิงสัญญากันว่าจะ
แต่งงานกัน
แต่งงานกัน
แต่ว่ายังไม่พร้อม เพราะว่าต้องใช้เงินเยอะ
ทุกวันนี้เขาก็ส่งเงินมาให้ทุกเดือน
ส่งค่ะ บางทีก็เดือนกว่า แต่ว่าไม่มาก แต่โทรศัพท์นี่อาทิตย์ละ สอง ครั้ง สาม ครั้ง ให้ได้ยินเสียงก็ดีใจ
ฮัลโหลที่รักสวะอ้าวปัสเกอร์มานั่งมัวทวายเยเซมเซมมูวี่อะมัวทวายเยมูเอ่อทีวีแพทริกมัวปาเชบุกูอะตัวปาเลกัมซาอ้าวตัวปาเลตัวแฮปเลดี้ลาบ้า <laughs> โอเคบายบายมัวไปเยบุกูที่รักบายบายบายบิชูบาย
เป๋าไปใบเดียวเหรอคะ
ค่ะ เอาไปใบเดียว
กำลังจะไปไหนคะเนี่ย
ไปฝรั่งเศส เขาให้ทำกระดาษทำเรื่องไปแต่งงานเลย จะได้ไม่ต้องซื้อตั๋วเครื่องบินบ่อย
แพทริกส่งตัวมาให้
ๆ ส่งเงินมาซื้อตั๋วเอง
ส่งมาเท่าไหร่
ส่งมาสี่หมื่นซื้อตั๋วไปสามหมื่นห้าก็เหลือห้าพันก็ตัดชุดแต่งงานอีกสองชุดหมดไปสองพันห้า
เหรอ
ชุดไทยชุดหนึ่งแล้วก็ชุดราตรีชุดหนึ่งไปถึงแล้วคิดว่าจะหางานทำงานทุกอย่างไม่เลือกงาน ก็เอาเงินมาปลูกบ้านให้แม่ อันที่หนึ่งอยากได้บ้าน เพราะว่าฝนตกแล้วน้ำมันท่วมบ้าน อันที่สองก็อยากได้รถให้พ่อ ก็อยากได้สองอย่างนี้แหละแพทริกเคยบอกว่าให้เอาลูกไปให้หมด
ทั้งสามคนเลย
แพทริกเคยพูด แต่ตอนเนี้ยไม่อยากเอาไปเพราะว่า ไม่รู้ว่าเขาจะจริงใจกับเราหรือเปล่าเดี๋ยวลูกเราไปทำอะไรผิดเกิดทะเลาะกันขึ้นมา ไปคนเดียวก่อนแพทริกเคยไปที่บ้านสองครั้งแพทริกก็ชอบลูกๆทีแรกบอกว่ามีลูกสองคนพอต่อมาบอกมีลูกสามคน บอกว่าทำไมจะต้องโกหกด้วยล่ะ ก็บอกว่าถ้าฉันบอกว่ามีเยอะเดี๋ยวคุณก็ไม่รักฉัน
อืม
ฉันก็เลยบอกมีน้อยแค่สองคนแต่ตอนนี้แพทริกรู้แล้วว่ามีสามคน ก็บอกว่าไม่เป็นไร
เขาก็รับได้
ไปแล้ว
ก่อนขึ้นเครื่องไงยกมือไหว้พระนั่นน่ะพระที่เจมไปนั่นน่ะ
ไปแล้วพี่ชาติ
แม่โทรมาพอถึงนะโทรมันเลยนะ
ไปแล้วพี่กบ ขอบคุณค่ะ
ชีวิตนั้นมีหลายตอน มีความซับซ้อนซ่อนอยู่ เคยตั้งคำถามเคยอยากไปดูไม่รู้เมื่อไหร ได้เป็นเหมือนเงาตามกัน เผชิญคืนวันข้างใน
เดี๋ยวเสียค่าทางประมาณห้าร้อยแล้ว
ได้มองชีวิตเข้าใจ
และจะมีตังค์ไปถึงประเทศฝรั่งเศสยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ก็เลยต้องหา ทาง ตามไปเจอไปดูคุยกันให้รู้ให้
คิดจะกลับมาเมืองไทยไหมหรือว่าจะอยู่นู่นยาว
คิดอยากจะกลับแต่ว่าถ้ากลับมาก็ต้องมีตังค์ถ้าไม่มีตังค์ก็จะไม่กลับมา
อยากเย็น
ใจหายเลยไหม
ยอม
ใจหายเหมือนกันน้ำตาจะร่วง ต้องตานก็ต้องตานคิดถึงก็คิดถึง
อยากเย็นหรือว่าวกวนคนคน
รัศมีผู้พี่ ไปแล้วไปในวันที่เธอรอคอย ไปหาชายชาวต่างชาติคนหนึ่ง ซึ่งเธอบังเอิญได้พบ ระหว่างเส้นทางของการเป็นผู้หญิงบาร์ แต่ว่าเขาไม่ได้เห็นเธอเป็นเพียงแค่วัตถุทางเพศที่ซื้อขายได้ ไม่รู้ว่าจะเป็นการพูดผิดหรือเปล่าถ้าจะบอกว่า มันเป็นการไป เพื่อที่จะไขว่คว้าสิ่งที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ ต้องการไขว่คว้า นอกเหนือจากชีวิตที่ดีกว่า นั่นก็คือรักแท้ ชีวิตในวันข้างหน้า จะเป็นตายร้ายดีอย่างไร นั่นสุดที่จะพยากรณ์ แต่สิ่งที่ไม่ต้องพยากรณ์ก็คือว่า สมัยผู้น้อง
ไม้ซ่อน
ยังคงอยู่กับบาร์แห่งนี้
ไม่ออกไปค้นไม่ออกไปดูยิ่งไม่รู้ใหญ่
Welcome inside please. Happy New Year.
คนเหมือนเคยรู้จัก
Nice to meet you.
หากมอง หน้าไม่รู้ใจ
Welcome inside please. You sexy man. I have picture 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 you.
หาก สิ่งที่เห็น
Huh?
ไม่เป็นอย่างคิดมากมา
Yeah, can play free next game.
ย
When
ก็เลยต้องหา
when finish this game and you can have, okay?
ทาง ตามไปเจอ
Yeah.
ไปดู
Maybe you want to sit here. You want to sit there?
คุยกันให้รู้ให้ลึกกว่าที่
Maybe sit here good for you.
เห็น อยากเย็นจึงยอมดิ้นรนคนคน
Huh?
นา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 คนคนคน